สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทั้งหลาย และกำลังติดตาม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ชีวิตหลังความตาย แต่จะเป็นอย่างไรนั้น มาลองฟังกันดูนะครับ นิทาน ชีวิตหลังความตาย เสียงกระซิบจากหลวงปู่คำบุญ นานมาแล้ว ณ วัดเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าใหญ่ทางภาคอีสาน มีพระผู้เฒ่ารูปหนึ่งนามว่า หลวงปู่คำบุญ ท่านเป็นดั่งสายน้ำที่สงบนิ่งพูดน้อย แต่ดวงตาของท่านกลับเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและหยั่งรู้ ราวกับมองทะลุเห็นทุกสิ่ง เย็นวันหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อ บักแสง เดินทางมาถึงวัด เขามีคำถามหนึ่งที่ติดค้างอยู่ในใจมานานแสนนาน เมื่อได้พบกับหลวงปู่ เขาก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า หลวงปู่ครับ ตายแล้วไปไหน ชีวิตหลัง ความตายมีจริงบ่ หลวงปู่ยิ้ม บางบางอย่างอบอุ่น แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ แต่ชวนให้ทุกคนตั้งใจฟัง อาตมาเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อ มั่น หลวงปู่เริ่มเล่า เขาเป็นคนดีนะ แต่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องบุญบาปเท่าไหร่ มักจะพูดอยู่เสมอว่า ตายแล้วก็คงเหมือนหลับไปเท่านั้น อาตมาก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรมาก ปล่อยให้เขาได้คิดตามปัญญาของเขาเอง หลวงปู่เงียบไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังย้อน นึกถึงวันวาน แล้วจึงเล่าต่อว่า วันหนึ่ง มั่นขับรถไปเยี่ยมญาติ แต่กลับประสบอุบัติเหตุรุนแรง เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลในสภาพที่หัวใจหยุดเต้นไปถึง สี่ นาที หมอถึงกับบอกว่าเขาตายทางการแพทย์ แต่หลังจากนั้นเขาฟื้นขึ้นมา และร้องไห้อย่างหนักเลยล่ะ เมื่อมั่นหายดี เขารีบกลับมาหาหลวงปู่ทันที และเล่าถึงประสบการณ์ที่เขาได้เผชิญมาว่า ตอนที่ใจดับไปนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกตัวลอยออกจากร่าง ได้เห็นร่างของตัวเองนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงร้องไห้ของแม่ยังดังก้องอยู่ในหู ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในที่ที่มืดมิด มีกลิ่นไหม้โชยมา พร้อมกับเสียงโหยหวน มันเล่าด้วยน้ำ เสียงสั่นเครือ แล้วจู่ๆก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น พร้อมกับได้ยินเสียงหนึ่งกล่าวว่า เจ้ายังมีบุญอยู่ กลับไปเถิด กลับไปแก้ไขสิ่งที่เจ้าเคยลบหลู่ หลวงปู่เม้มริมฝีปากแน่น แล้วเอ่ย ด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่เปี่ยมด้วยความหมาย หลังจากนั้นมั่นก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาเริ่มศึกษาธรรมะ ทำบุญ สวดมนต์ และไม่เคยพูดคำว่า ตายแล้วสูญอีกเลย หลวงปู่หันมามอง บักแสงช้าๆดวงตาของท่าน เต็มไปด้วยความเมตตาและปัญญา แล้วกล่าวทิ้งท้ายด้วยถ้อยคำที่กินใจว่า เรื่องความตายนั้น อย่ารอให้เจอก่อนจึงเชื่อ ผู้ฉลาดต้องเตรียมใจไว้ก่อน เพราะความตายบ่เคยบอกเวลา ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ อย่าประมาทในชีวิต เพราะทุกกลลมหายใจเข้าออกของเราอาจเป็นลมหายใจสุดท้าย เตรียมใจไว้เสมอ การตั้งมั่นในศีลสมาธิและปัญญา คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับทุกสิ่ง ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเหมือนประตูไปสู่อีกโลกหนึ่ง ที่จะไปทางไหนนั้น ขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่วที่เราได้ทำไว้ในชีวิตนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทอยู่เสมอ คุณผู้ฟังรู้สึกอย่างไรกับเรื่องเล่าจากหลวงปู่คำบุญเรื่องนี้บ้างครับ